สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
สวัสดีเช้าวันจันทร์คุณผู้ฟังค่ะ กับ FRI-MON READ นะคะ วันนี้เป็นจันทร์สุดท้ายของเดือน August เดือนสิงหา
อืม
โอเคค่ะต้อนรับเจ๊แจงค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ
เราจะ จะง่วงเราจะง่วงทุกจันทร์ไม่ได้
เราจะแบบ เราจะเมาทุกสัปดาห์นะคะทุกคน <laughs> ลิ้นพันกันงงไปหมด
โอเค
โอเค
วันนี้จุ๊บแจงจะชวนไปอ่านตามอ่านนะคะและแหล่งอื่นค่ะ วันนี้มีอะไรมาให้สนใจน่าติดตามการอ่านไปอ่านบ้างคะ
ก็ปิดท้ายนะคะสำหรับเรื่องเล่าเขาการเงินในเดือนสิงหาคมก็คือ Crypto by efinanceThai ค่ะ ก็คืออันเนี้ยเขาตามเองมานานแล้วแหละ
อืม
อันนี้ตามใน Facebook ไม่แน่ใจว่าเขามี Twitter ไหมแต่ไม่เห็น แต่เห็นเขาเปิดรับสมัค
เออไม่เจอเหมือนกัน
รคนทำคอนเทนต์ใน TikTok อยู่
อืม
<laughs> ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมี TikTok ไหมนะ
โอ้ my god คุณลูกค้าจะข้ามไป TikTok เลยค่ะ จะเป็น challenge เต้นเนาะ
เราเรากลับมาที่
แซว
Facebook ก่อน ก็คืออันเนี้ยที่ตามเพราะว่ารู้สึกว่าเขามีภาพมีมตลกตลกตลอดเลย คือหลักๆแล้วอ่ะเขาเขาเขียนบรรยายไบโอของตัวเองว่า เขาเป็นสรุปประเด็นข่าวคริปโตเคอเรนซีบล็อกเชนและฟินเทคโดยสำนักข่าว eFinance ไทย ก็เหมือนพอตามอะเขาก็จะโพสต์เป็นพวกคริปโตเป็นหลักเนาะไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าแบบเหรียญโอแดงเยอะเขียวเยอะมันแบบ แล้วเขาก็จะมีภาพมีมตลกตลกอ่ะที่รู้สึกว่ามันสอดคล้องดีแล้วไปตามกดขำทุกครั้งเลยอ่ะมันตลกอ่ะ หรืออย่าง
เออเขาทำไอ้นี่สวยที่เป็นข่าวแบบแนวแนวข่าวแล้วก็มีพาดเนาะพาดวันนี้วันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ ใช่เขาเขาเขาโพสต์ทุกวันวันหนึ่งก็หลายโพสต์บางอันก็จะมาเป็นภาพตลกตลกบางอันก็จะมาเป็นคำพูดแบบอัปเดตข่าว real time อ่ะ ไอ้ตลกตลกอ่ะเดี๋ยวแบบจะยกให้ดูบางอันคือแบบขำดี มันจะมีเดี๋ยวนะ <laughs> ขอหาก่อนคือมันมีหลายอันเนี่ยเช่นสมมติว่ามันจะเป็นภาพ มันจะเขาจะเขียนบรรยายว่าไม่บอกซะยังดีกว่าแล้วเป็นรูปหัวใจใช่ป่ะคือมันจะเป็นมุกในเหล่านักเทรดอะแบบว่าสมมติว่าเรามีแฟนใช่ไหมแล้วเราบอกแฟนว่า ผมที่รักผมขาดทุนมันก็จะมีรูปหัวใจที่เป็นหัวใจปกติที่มันยังไม่เต้นแรงเท่าไหร่แล้วเขาถามว่าขาดทุนเท่าไหร่ก็บอกว่าหนึ่งหมื่นที่รักก็นึกว่าหนึ่งหมื่นบาทหัวใจก็เต้นแรงขึ้นนิดนึง แต่ว่าหนึ่งหมื่นดอลโอ้โหหัวใจทะลุแตกกระจุยกระจายไปแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยตลกดี
ชอบอันที่แบบเป็นมีมบอกว่าขยับสักหน่อยไหมลูกพี่แล้วก็ชี้ที่บิตคอยจิ้ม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 
ราคามันลงมาสองหมื่นเก้าเหมือนเดิมเออมันแบบเป็นภาพมุกตลกดีอ่ะอ่านแบบดูแล้วมันขำหรือมันจะมีมีอัปเดตข่าว real time ทุกอย่าง real time อยู่นะหรือไออันเนี้ยที่เขาพูดถึงอ่าบิตคอยที่มันปิดบล็อกที่แปดแสนอ่ะใช่ไหมนะ
จริง
จำไม่ได้
อือหือ
นี่ไง ผ่าน milestone สำคัญแล้วเขาดาวบล็อกที่แปดแสนมุ่งสู่ Bitcoin Halving ประมาณเมษาปีหน้า ก็คือปีหน้ามันปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอ Bitcoin Halving อยู่ ซึ่งเขาคาดว่าหลัง Bitcoin Halving มันจะเกิด bull run อีกรอบนึง ซึ่งอ่ะอ่ะมันอาจจะเกิดในปี สองสี่ หรือว่า สองห้า ไม่รู้ แต่ว่ามันคือแบบจุดที่แบบอ่ะคนที่อยู่ในเนี้ยต้องรออ่ะ
อืม
มั่นใจว่าทุกคนรอ นี่ก็รอเหมือนกัน จริงเปล่าวะขี้โม้วะเนี่ย <laughs> อันนี้เขาก็จะแบบอัปเดต real time อะเนาะว่าเอ้ยมันมาถึงจุดสำคัญแล้วนะ หรือว่าข่าวที่มีคดีความเหรียญ Ripple ว่าแบบเออเนี่ย Ripple บุกแดนผู้ดียื่นขอ license คริปโตในอังกฤษหลังคว้าชัยคดี เอ็กซ์ อาร์ พี มาหมาดๆเออเขาจะอัปเดตข่าวแบบ เหมือนข่าววันนั้นเอาเป็นว่าไม่แพ้ไม่แพ้เพจไหนเลยจริงๆในสำหรับ เพจข่าวเศรษฐกิจอันนี้ก็คือแบบมาเร็วตลกสนุกเออถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบเป็นมีมเลยขนาดเพจแบบมันจะมีเพจคริปโตที่แบบทำมาเพื่อเป็นมีมมีมล้อเลียนโดยเฉพาะเลยอ่ะอันนี้ยังจะมีความข่าวอยู่บ้างเพราะว่าเขาเป็นสำนักงานข่าวอะเนาะ
<laughs> เออ
<laughs> มันก็จะไม่ได้ตลกอะไรขนาดนั้นแต่มันก็ตลก <laughs> ก็เลยชอบตาม
เออแล้วแบบทุกทุกอะไรนะทุกโพสต์ใน Facebook นะคะก็จะมี ตอบคอมเมนต์ด้วยลิงก์ของสำนักข่าว eFinance ไทยแล้วเขาก็ลองกดลิงก์ไปก็เป็นสำนักข่าว
เออเออ
eFinance ไทยที่แบบว่า
เขาเขามีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมเออ
มีข้อมูล <laughs> จริงๆจังๆที่ให้เราดูหุ้นเด่นวันนี้ก็ได้ดูกุญซื้อโลกการเงินบลาบลาบลาประเด็นร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็มีหมด
ใช่ก็คือก็คือถ้าแบบอยู่อยู่ในวงการคริปโตคิดว่าน่าจะมีหลายคนตามอันนี้อยู่แล้วแน่ๆแหละข่าวมัน ข่าวมันใช่มันข่าวคืออันนี้นี่พวกเราตามอยู่อะไรแบบเนี้ย
<laughs>
คือบางคนอาจจะแบบไปอ่านเว็บนอกเลยไงนี่ก็ไม่ไม่ได้มีความขยันขนาดนั้นก็ตามอันนี้แหละ <laughs> เขาแปลมาให้แบบด่วนทันทีอยู่แล้วเออสนุกตลกดีตลกด้วยภาพประกอบแต่ละอันก็คือ
จริง อืม เว็บไซ ต์ ใช
ขำอ่ะ
่ <laughs> สมมติถ้ามันไม่มีเพจ Facebook อะไรแบบนี้เนาะเมื่อก่อนเราจะใช้วิธีการ search Google แล้วเราก็คงไม่ได้ search ทุกวันหรอกแล้วมันก็จะแบบเออไป search เจอเองเหมือนกระปุก
คือ
.com เจอมาให้เราลิงก์ไปเจอ
คือถ้าพูดถ้าพูดในแง่นี้ถ้าตามข่าวคริปโตอยู่แล้วก็จะต้องไปตามเว็บมันจะมีเว็บสยามบล็อกเชนหรือว่าแบบไปตามข่าวมันจะมีเว็บให้ตามข่าวอยู่แล้วแหละแต่ว่ามาอยู่ในเนี้ยมันก็แบบตลกดีตลกดีไหมว่าแบบมันก็ผ่าน
อืม อืม
feed ทุกวันเนาะแล้วเขาก็แบบทำคอนเทนต์ได้สนุกเออ
<laughs> เออ ง่ายขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้น
นะนี่ก็ชอบไปตามกดขำของแต่ละอัน
จริงเขาชอบเอ่ออินโฟกราฟิกส่วนมากคือการเงินนี้ถ้าเราตามเราจะรู้สึกว่าหลายๆเพจที่เราตามเนี่ยเขาจะมีคอนเทนต์แนวแนวอินโฟกราฟิกที่ให้เราเข้าใจง่ายขึ้นเนาะหรือว่าดึงความสนใจให้เราไม่เบื่อกับมันแล้วแบบพอเราอ่านเราจะสนุก
คือ คือเขารู้สึกว่าถ้าเรามีพอเราอยู่ในนี้อยู่แล้วมันจะมีโจ๊กโจ๊กในแต่ละวงการอะแล้วเขารู้ว่ามันจะเล่นยังไงอย่างแบบมันจะมีหน้ามีอย่างเงี้ยไม้แรกติดใจไม้ต่อไปติดดอยผมคิดได้ยังไงวะตลกดี เออแล้วก็จะ
ตาตกในแต่ก็ยังจะขำ
เออ เออแล้วก็แบบทุกๆอันภาพประกอบเขาก็จะคุมธีมเนาะสีเขียวสีน้ำเงินเป็นแบบเป็นของ
อืม
e-finance ใช่ป่ะหรือว่าอย่างแบบ
อืม
ช่วงตลาดลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แบบใช้คำที่เขารู้สึกว่ามันก็แบบเป็นคำข่าวที่เข้าใจง่ายดีเช่น ยังลูกผีลูกคนพี่ใหญ่ยังไม่เลือกข้างทรงอย่างเซสู้กับสามหมื่นดอลอะไรแบบเนี้ยพาดหัวได้แบบสั้นง่ายกระชับแล้วก็เออก็ตลกดีอีกแล้ว
อืม นึกถึงเหมือนแบบเห็นภาพเลยว่านักข่าวมายืนภาพให้ฟัง
เออใช่มันก็แบบเออเนาะมาตามกันได้ใครที่แบบเป็น trader หรือว่าเป็น holder หรือเอาเป็นว่าอยู่ในวงการเนี้ยมาตามข่าวในนี้ได้เลย
อืม
real time ด้วยแล้วก็สนุกด้วย
อืม
อยากฝากมาตามคิดว่า
สมมติแบบอยากรู้คริปโตอยากรู้เหรียญเขาก็จะมีรูปลงไว้ให้นะคะก็ไปขุดดูได้ว่าแบบ save เก็บไว้ด่วนอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบคริปโตแต่ละรูปว่าแต่ละเหรียญคือยังไง Ethereum เป็นยังไงบิตคอยเป็นยังไงอันนี้ก็ไปขุดขุดดูก็ได้นะคะ ก็เป็นมือใหม่
ก็แบบมาเรียนรู้ได้คิดว่าเว็บไซต์เขาก็คงจะมีปูพื้นฐานให้ระดับหนึ่งแหละแล้วก็
อืม ใช
มาตาม่ข่าว real time ในหน้าเพจ Facebook ได้เขาโพสต์อยู่ทุกวันแบบไม่เคยห่างหายไปจาก feed ของเขาเลย
จริงมี story ด้วยนะคะ
เอออาจจะมี TikTok อีกก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะมีแล้วหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมคอมเมนต์ได้นะเห็นเขารับสมัครคนทำคอนเทนต์ TikTok อยู่ค่ะ
<laughs> อยู่เป็นเพื่อนคุณแม้วันติดดอย
เออ เออนั่นแหละประมาณนี้ก็คือเป็นเพจอัปเดตข่าวคริปโตที่สนุกสนานเนาะเข้าใจง่าย แล้วก็ทันข่าวทันโลกแน่นอนมาตามอันนี้
<laughs> ใช
ประมาณนี้นะคะก็หลังจากเดือนนี้เราทั้งเดือนข่าวครบการเงินครบหมดแล้วจริงๆบอกเลย
่ การเงินแบบหนักๆนะคะในเรื่องตามอ่านสองครั้งสองสองสองศุกร์กับสองจันทร์
อ่ะ ก็คือครบแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะเปลี่ยนไปธีมอื่นยังไงเดี๋ยวมารอติดตามชมนะคะว่าจะเอาอะไรมาฝากสำหรับเดือนถัดไปเดือนนี้ประมาณนี้แหละเนาะ
<laughs> ใช่ เดือนนี้ก็คือเราฉลองอะไรนะครบหนึ่งปี
ด้วยการเงินว่า
หมดแล้ว
ทำมาหนึ่งปียังไม่มี income มาทางจากช่องช่องเลยนะคะต้องดูแลตัวเองไปก่อน <laughs> จากงานประจำค่ะ <laughs> ขำ
<laughs> เนี่ยก็เป็นคอนเทนต์ตลกหลายเหมือนกัน
เอาประมาณนี้
ไปไปไป
เออ พอแล้วแค่เนี้ย คลิปเนี้ยพอแล้ว
โอเค วันนี้นะคะ ก็เพลงกับจุ๊บแจงนะคะ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้านะคะ เดือนหน้าจะกลับมาธีมเบาๆวันศุกร์เหมือนเดิมนะคะ วันจันทร์ก็จะมีอะไรที่แบบว่า เออ เดี๋ยวจุ๊บแจงจะเอาพวกจิตวิทยาสาย dark หรืออะไรอย่างเงี้ยมาแนะนำให้คุณผู้ฟังรู้จักกันค่ะ แล้วก็ยังมีตามอ่านเหมือนเดิมนะคะ เออเดือนหน้าน่าจะเป็นธีมแนวๆแบบวันกวี My Movie ละครอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลงเอ่อ roadmap ให้นะคะ ประมาณวันที่หนึ่งค่ะ โอเค ติดตามกันได้ในทุกช่องทางของเราเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRI-MON READ เพจ Facebook FRI-MON READ และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ